บรรจุเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ราชสมบูรณ์ ตอนนี้อายุราชการทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปีกับอีก แปด เดือน
รวมเป็นเวลาทั้งหมด สามสิบสาม ปี สาม เดือนค่ะ
มีอายุราชการรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ปี เก้า เดือน อยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยบงมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ที่อยู่กับบ้านน้อยพัฒนามาทั้งหมดก็ ยี่สิบเก้า ปี
อายุรับราชการทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปีครับ
ก็รวมเวลาก็ สามสิบสี่ ปีที่อยู่ที่นี่
อายุราชการ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปี
เวลา สี่สิบ ปีกับ สี่ เดือนเต็ม
อยู่โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
จริงๆแล้ว ในชีวิตจริงๆชอบอยากเป็นนักบินนะแต่ว่าสายตาสั้น
แต่ในใจจริงๆแล้วพ่อ รับราชการทหาร นะครับก็อยากเป็นทหาร
อาชีพครูความจริงก็ไม่ใช่อาชีพในฝันตั้งแต่แรกเพราะว่าจากความที่เป็นสาวกรุงเทพแล้วก็ชอบในแนวทางที่ทำงานบริษัท
นะคะแล้วตอนเด็กๆก็ช่วยแม่ทำตรวจข้อสอบนะคะ
คงจะเป็นแบบฟ้าลิขิตนะครับเพราะว่าเหมือนกับ ไปสอบตำรวจแล้วไม่ไม่ผ่าน
รับราชการเป็นอาชีพที่พ่อแม่อยากให้ทำประกอบกับ วัยเด็กได้คลุกคลีและเห็นว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่ น่าเคารพนับถือ
ตอนแรกก็อยากเป็นทนายความนะครับก็ไปสมัคร เรียนรามนิติศาสตร์เรียนไว้
แม่บอกว่าอยากให้ลูกเป็นครูสักคนหนึ่งก็เลยตั้งใจมาเป็นครู
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะมีความผูกพันกับคำว่า ข้าราชการ
การทำงานคือความจริงใจต่องานความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็ เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับจะเป็นจะดีมากและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดที่ได้รับมอบหมาย
ถ้าเราได้รับมอบหมายนะคะงานจากผู้บังคับบัญชานะคะเราก็คิดว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จนะคะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าเราอยากทำอะไรนะครับก็คิดว่าถ้าเราตั้งใจพยายามทำมันก็สำเร็จ
เป็นคนที่ก็ไม่ค่อยได้ยึดถืออะไรเป็นคนแบบสบายๆแต่ ถ้าทำอะไรแล้วเราต้องทำให้สำเร็จทำให้ดีที่สุดทำให้สิ่งนั้นให้มันประสบความสำเร็จ
ทำให้ดีที่สุดนะครับหรือทำไม่ดีดีกว่าไม่ทำ เมื่อทำได้ต้องทำให้ดี
สิ่งที่พลาดไปให้ให้จำไว้ว่า พลาดด้วยสาเหตุอะไรแล้วอย่าเอามันมาคิดอะไรมันจะเป็นการ เปลืองความคิดเปลืองสมอง
อย่างที่หนึ่งก็คือซื่อสัตย์ต่อหน้าที่คือมาโรงเรียนให้ทันเวลาและก็รักทำหน้าที่ให้ดีที่สุดซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่
ความเมตตากรุณากับเด็กอันนี้จะเป็น หัวใจหลักถ้าคุณครูไม่เมตตาหรือไม่มีความกรุณาเอื้อเฟื้อกับเด็กเด็กแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเหมือนนิ้วมือเรา
ครับก็ภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นครูได้การเป็นครูนี้ ถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยสอนนักเรียนให้ อ่านออกเขียนได้
มีความภาคภูมิใจในอาชีพดีใจนะคะและอาชีพนี้ก็เติบโตในระดับหนึ่งก็คือมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คุณครูรุ่นใหม่ๆที่มาบรรจุใหม่นะคะก็คือให้ตั้งใจทำงานนะคะก็คือเราได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในเรื่องใดเราก็ทำให้สำเร็จ
หน้าที่ของตัวเองก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้รักรักเด็กเนี่ยด้วยความเสมอภาค
ก็อยากให้ทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน ให้ความรับผิดชอบต่องานที่ทำ แล้วให้เกียรติพี่ให้เกียรติน้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขให้อภัยซึ่งกันและกัน
อย่าทำงานจนลืมครอบครัว และอย่าห่วงครอบครัว จนเสียการเสียงานนะตรงนี้ฝากไว้สำหรับน้องๆที่บรรจุใหม่ หรือว่ายังไม่เกษียณกันทุกคนนะครับ
หน้าที่ของเราเราเป็นครูครูก็คือหน้าที่ที่ต้องสอนไม่ใช่สอนแค่ให้เด็กนักเรียนนั้นมีความรู้เท่านั้นเราต้องสอนคุณธรรมจริยธรรมสอนการใช้ชีวิตการดำรงชีวิต
และเมื่อมาเป็นครูเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ อยู่เรื่อยๆพัฒนา วิชาชีพของเรา ไปเรื่อยๆ
ฝากครูรุ่นหลังๆนะครับพยายามให้เน้นเด็กเป็นสำคัญ
ตั้งใจทำงานในความรับผิดชอบให้มีความสำเร็จนะครับไม่ให้เกิดปัญหาและอุปสรรค
ฝากให้คุณครูรุ่นใหม่นะคะรักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักลูกศิษย์เหมือนลูกเหมือนหลานแล้วก็จะได้ความรัก ความเข้าใจ
สร้างความไว้วางใจให้กับเด็ก จึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าเด็กไว้ใจเราเขาจะวิ่งเข้าหาเราแล้วเขาจะมาคุยกับเราเอง
ลูกศิษย์ทุกคนก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะอย่างน้อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มีความภูมิใจนะคะแล้วถ้าเราเรียนจบการศึกษาที่สูงขึ้นนะคะเราก็จะมีอาชีพที่สุจริตนะคะมีอาชีพที่ที่มั่นคง
เด็กรุ่นใหม่ก็คืออนาคตของชาติเนาะก็ให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมส่วนตัวให้ดีที่สุดค่ะ
ฝากไปถึงเด็กนักเรียน อันดับแรกก็คืออยากให้เขานี่เป็นคนดีมีคุณธรรมเป็นคนดีต่อสังคม ส่วนเรื่องของความเก่งเนี่ยเรามาหาเพิ่มเติมทีหลังแต่ความดีนี่ให้ดียั่งยืนให้ดีตลอดไป แล้วก็ประกอบอาชีพให้มันสุจริต
นำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องต้องมีในเด็กทุกวันนี้เพราะว่าโลกยุคไอทีทุกวันนี้ มันมีสื่อต่างๆที่เข้ามามากมายในชีวิตประจำวันของเรานะครับถ้าเราหลงทางไปนะฮะเราอาจจะเรียนไม่จบ
ใช้ชีวิตให้ ประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็อดทน
คืออยากให้เด็ก เบาเรื่องของโทรศัพท์หันมารักสามัคคีกันในโรงเรียนทั้งเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมโรงเรียนรวมไปถึงรักผู้ปกครองด้วยรักครูด้วยและสุดท้ายคือเรื่องความกตัญญู
อยากให้เขาตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู แล้วก็มีปัญหาได้กล้ามาปรึกษาคุณครูแล้วปัญหานั้นจะผ่านไปได้ค่ะ
ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งหมดในมวลโลกนี้เลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือและดลบันดาลประทานพร
พี่น้องเพื่อนครูผู้หารพวกเราทุกคนนะครับ
ให้มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่
ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง
ให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ
ประสบความสำเร็จ มีความสุข ทุกคนและ พร้อมทั้งครอบครัว
จงประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ร่ำรวยเงินทองนะคะมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน
รวยรอดปลอดภัยชนะอุปสรรคทั้งปวงสุขภาพกายใจแข็งแรง
มีสมหวังปลอดภัยแข็งแรงมีความสุขตลอดไปและมีความสุขในการทำงานจนถึงวัยเกษียณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ